แม่ขอหยิกลูกสาว
เออรถเต่า
สองคน ไม่ใช่
รถเต่า
เออ หยิกลูกสาวสองคน
อุ้ย เจอรถเต่าแล้วเพื่อนดูหมา ดูสแน็คดูมันใส่โบด้วย
หมาญี่ปุ่น
หมาญี่ปุ่นน่ารักจังเลย
มันเอายังไงพี่พีชหมาญี่ปุ่นอ่ะ
ว้าว เห่ายังไงนะคะ
มาดู
เขาบอกว่าเป็นที่เที่ยวที่ใหม่ คนไม่คนไทยยังไม่ค่อยได้มาเลย
เดี๋ยวไพ่รอไทยต้นไผ่อยู่
น้องเล่นด้วย
พี่อภัย
น่ารักอ่ะ
เขาอยู่นี่พี่เด็ดพี่
พี่พีชบอสเลยนะ
เขาตัดขนทรงน่ารัก
เอาแม่นเปลี่ยน
พี่พี่อภัยพี่เสื้อสมุดรออยู่
พี่พี่อะพี่มาได้
พี่มาแล้วพี่อภัย
ใหญ่ไหม
ทีมอีกแล้วไหม
พี่อภัยโทษ
พี่อภัยโทษ
เอาเหรอ เอา
กุ้งยิงชอบหมาเลย
นี่ไงเอาพี่อภัยพี่เสื้อสมุดจะให้กินข้าวอ๋อน้องพี่เองเหรอหรือว่าให้พี่อภัย
พัดเป็นคน
พี่เสื้อสมุด
ไอ้ตัวบานมีกว่าเข้ามาก
เมื่อไหร่
ไป ลอกปลาไผ่
ไทยอยู่นี่ผมมีโนใหม่เลย
พันเดียวกันไหนเนี่ย
เดียวกันทำไม
แมนแมนพันเดียวกันเลย
แม่บวาน
เดียวกันกับดูดิ
เลี้ยงน้อย มาไกลเถอะ
เอาแบบใดอีกบัน
สงสัย พรุ่งนี้สงสัยว่าหมาญี่ปุ่นมันห้องไง พรุ่งนี้แล้ว พรุ่งนี้ มันไหนดุกดิก ดุกดิกมาใกล้แต่หมาใกล้บ้านใจเร็ววันนี้
บอสเดี๋ยว เราจะคอยคิดน้ำไปไกล
หมาญี่ปุ่นเขาคือกันน่ะล่ะพ่อ
ครบแล้วครับ ครบแล้วครับ อ๋อซอเข้าห้องน้ำอยู่
พันเนี่ยก่อนคือกันก็ลูกลูกดีกว่า
คือลูกดิกเลย
ดุกดิกเป็น อันนี้บอก
ใจหมาญี่ปุ่น
ใส่คีบขามาญี่ปุ่นมันหอมจังเลย